เย็บ ขันหมากเบนนะคะ หรือว่า
มันบ่ได้ตั้งแล้วมันก็สิใส่
บายสีนั่นเองนะคะ
นี่กล้วยใส่กันตัวเจ้าอะไร
คุณเพิ่นก็ห่อข้าวต้มนะคะ ที่นั่งเห็นอยู่พูนนะคะ
ตั้งบุญคุณมันต้องมีดอกฝ้ายแม่นอยู่ผู้เฒ่าลำไร
เพิ่นอันนั้นนะคะ
สิลืมไปหามาไว้เพิ่น
ทางคุณเพิ่นห่อข้าวต้มนะคะ ทางนี้ก็
แม่ยายนางเพิ่นดีดีเด้งานใดก็ได้
กำลังกำลังประดับนะคะกำลังประดับค่ะ
เอ้ยเพิ่นรู้จักเอาอีใบ
คุณเพิ่นก็ห่อข้าวต้มนะคะ ที่นั่งเห็นอยู่พูนนะคะ
ตั้งบุญคุณมันต้องมีดอกฝ้ายแม่นอยู่ผู้เฒ่าลำไร
เพิ่นอันนั้นนะคะ
สิลืมไปหามาไว้เพิ่น
ทางคุณเพิ่นห่อข้าวต้มนะคะ ทางนี้ก็ได้ทำใหม่เด้อ
บ่เพิกเฉย
ถ้าทำแรงไม่ได้นะคะ
บ่ได้เพิกเฉยในงาน
ให้เบาๆนะคะเอ้าโต
จั่งซี้ ไปดี
ได้ทำใหม่เด้อ
บ่เพิกเฉย
ถ้าทำแรงไม่ได้นะคะ
บ่ได้เพิกเฉยในงาน
ให้เบาๆนะคะเอ้าโต
จั่งซี้ ไปดี
นี่นี่เอานี่ไป ตัดซ้ำนี่พร้อมกรีกซ้ำนั่นล่ะ นี่นี่เอานี่ไป ตัดซ้ำนี่พร้อมกรีกซ้ำนั่นล่ะ
สำเร็จแล้วนะคะ
ใกล้แล้ว อันนี้ยังไม่ อันนี้ยังไม่ครึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำต่ออยู่ค่ะ
เอาเอาผู้บ่ใหญ่มาในหน้าตอง
ยังไม่ครึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ผ่านไม่ไม่ผ่านการประชุมนะคะ
ผู้บ่ใหญ่ตัวนี้ง่าย นี่
ที่เกินไปนะคะ
ไม่ล้าน
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ยกยกโชว์หน่อยค่ะ ยกโชว์หน่อย สารว่าต่างบุญคุณนะคะ กำลังประดับประดานะคะ <laughs> แม่งแม่งมีกระตอมหน่วยตาสร้างแล้วล่ะ คุณเพิ่นก็ห่อข้าวต้มนะคะ ที่นั่งเห็นอยู่พูนนะคะ
ตั้งบุญคุณมันต้องมีดอกฝ้ายแม่นอยู่ผู้เฒ่าลำไร
เพิ่นอันนั้นนะคะ
สิลืมไปหามาไว้เพิ่น
ทางคุณเพิ่นห่อข้าวต้มนะคะ ทางนี้ก็ นะคะห่อเพิ่ม
อืม
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สวยป่ะจ้า
เขาเฮิมๆก็มี
สวยไหมคะ สารว่าต่างบุญคุณนะคะ กำลังประดับประดานะคะ แม่งแม่งมีกระตอมหน่วยตาสร้างแล้วล่ะ ไม่ไม่ผ่านการประชุมนะคะ
นี่
ที่เกินไปนะคะ
ไม่ล้าน
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ยกยกโชว์หน่อยค่ะ ยกโชว์หน่อย กับบ่ได้บ่บ่นี่บันไดนี่ไปเฮาในเด้อให้อันนี้รุ่นเนี่ยเนี่ยมันหมดแล้วเนี่ยเฮาสิมาต่อให้แม่บักเอก
แล้วแวนแม่ครัวเนาะ นี่ไปแฮวรุ่นใดรุ่นน้ำกันนี่บ่
นี่ เดี๋ยวมื้อแลงสิได้ ตั้งบุญคุณนะคะมื้อนี้ก็เย็บ บายสีนะคะ ผู้เฒ่า เอายกตัวนะคะเปลี่ยนรัดข้อด้วยนะคะ
ใจร้อนนี่เลย
ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนเหมือนแดดนะคะ เพิ่งจะเห็นแดดอย่าใจร้อนจังเลย เพิ่งจะเห็นแดดเอง เพิ่งจะเห็นแดดนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงสิได้ ตั้งบุญคุณนะคะมื้อนี้ก็เย็บ บายสีนะคะ ผู้เฒ่า ไม่ไม่ผ่านการประชุมนะคะ
นี่
ที่เกินไปนะคะ
ไม่ล้าน
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ยกยกโชว์หน่อยค่ะ ยกโชว์หน่อย เดี๋ยวมื้อแลงสิได้ ตั้งบุญคุณนะคะวันนี้ก็เย็บ บายสีนะคะ ผู้เฒ่า ร้อนนะคะวันนี้ที่เชียงรายนะคะ ไม่มีฝนนะคะมีแดดนะคะวันนี้นะคะรอบๆศาลวัดต่างบุญคุณนะคะ กำลังประดับประดานะคะ <laughs> แม่งแม่งมีกระตอมด้วยตาสร้างแล้วล่ะ <laughs> เอายกตัวนะเปลี่ยนรัดข้อด้วยนะคะ ร้อนนะคะวันนี้ที่เชียงรายนะคะ ไม่มีฝนนะคะมีแดดนะคะวันนี้นะคะรอบๆเดี๋ยวมื้อแลงสิได้ ตั้งบุญคุณนะคะวันนี้ก็เย็บ บายสีนะคะ ผู้เฒ่า
มันเรียนไว้เมื่อหูจักบ่คน
ต้องใช้เข็มขัดอีก
เพื่อน
ไป
นะคะ
เอาหอดไหม
หน้า
ใช้เข็มขัดรัดด้วยนะคะ
มันคือสิเฒ่าบ่คือสิตายก่อน
ฟังคำหมาคำพูดไว้
กำลังทำอยู่นะคะยังไม่เสร็จค่ะยัง
นี่
แม่ใหญ่อันนั่นเมียไป
ไม่เสร็จ
มันเป็นจะได้บุญ
แม่ใหญ่
คุณเพิ่นก็ห่อข้าวต้มนะคะที่นั่งเห็นอยู่พูนนะคะ
ตั้งบุญคุณมันต้องมีดอกฝ้ายแม่นอยู่ผู้เฒ่าลำไร
เพิ่นอันนั้นนะคะ
มันสิลืมไปหามาไว้เพิ่น
ทางคุณเพิ่นห่อข้าวต้มนะคะทางนี้ก็ เข้าบริเวณบ้านงานนะคะ เพื่อนๆนะคะอีกทางพูนไกลๆเดี๋ยวมื้อแลงสิได้ ตั้งบุญคุณนะคะวันนี้ก็เย็บ บายสีนะคะ ผู้เฒ่า ได้ทำใหม่เด้อ
บ่เพิกเฉย
<laughs> ถ้าทำแรงไม่ได้นะคะ
บ่ได้เพิกเฉยในงานจั่งซี้
ให้ขับเบาๆนะคะเอ้าตัว
ไปดี
คนเฮ็ดกัน
เดี๋ยวมื้อแลงสิได้ ตั้งบุญคุณนะคะวันนี้ก็เย็บ บายสีนะคะ ผู้เฒ่า เดี๋ยวมื้อแลงสิได้ ตั้งบุญคุณนะคะวันนี้ก็เย็บ บายสีนะคะ ผู้เฒ่า เย็บ ขันหมากเบนนะคะหรือว่า
มันบ่ได้ตั้งแล้วมันก็สิใส่กล้วยใส่เครื่องเขาคือนี่กล้วยใส่กันตัวเจ้าอะไร
บายสีนั่นเองนะคะ ได้ทำใหม่เด้อ <laughs> ถ้าทำแรงไม่ได้นะคะ
บ่เพิกเฉย บ่ได้เพิกเฉยในงาน
ให้ขับเบาๆนะคะเอ้าตัว
จั่งซี้ ไปดี
คนเฮ็ดกัน
เย็บ ขันหมากเบนนะคะหรือว่า
มันบ่ได้ตั้งแล้วมันก็สิใส่กล้วยใส่เครื่องเขาคือนี่กล้วยใส่กันตัวเจ้าอะไร
บายสีนั่นเองนะคะ ร้อนนะคะวันนี้ที่เชียงรายนะคะ ไม่มีฝนนะคะมีแดดนะคะวันนี้นะคะรอบๆเอายกตัวนะ เปลี่ยนรัดข้อด้วยนะคะ นะคะความเหิม
อืม
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สวยปะจ้า
เขาเฮิมๆก็มี
สวยไหมคะ
นี่ไง
แม่งมีแต่แม่งมีตามหน่วยตาเลย <laughs> ซอยกันหลายคนอยู่นะคะนะ
เอ๊ะ
ครับ
งามบ่ล่ะ
ร้อนนะคะ วันนี้ที่เชียงรายนะคะ ไม่มีฝนนะคะ มีแดดนะคะ วันนี้นะคะรอบๆใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนเหมือนแดดนะคะ เพิ่งจะเห็นแดดอย่าใจร้อนจังเลย เพิ่งจะเห็นแดดเอง เพิ่งจะเห็นแดดนะคะ คุณเพิ่นก็ห่อข้าวต้มนะคะ ที่นั่งเห็นอยู่พูนนะคะ
ตั้งบุญคุณมันต้องมีดอกฝ้ายแม่นอยู่ผู้เฒ่าลำไร
เพิ่นอันนั้นนะคะ
สิลืมไปหามาไว้เพิ่น
ทางคุณเพิ่นห่อข้าวต้มนะคะ ทางนี้ก็ ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนเหมือนแดดนะคะ เพิ่งจะเห็นแดดอย่าใจร้อนจังเลย เพิ่งจะเห็นแดดเอง เพิ่งจะเห็นแดดนะคะ
สำเร็จแล้วนะคะ
ใกล้แล้ว อันนี้ยังไม่ อันนี้ยังไม่ครึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำต่ออยู่ค่ะ
ผู้บ่ใหญ่มาในหน้าตอง
อันนี้ยังไม่ครึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ผ่าน
ผู้บ่ใหญ่หนึ่งนะ นี่ยายนางเพิ่นดีดีเด้งานได้ก็ได้
กำลังกำลังประดับนะคะกำลังประดับค่ะ
แม่ตายเรากับไป
เอ้ยเพิ่นรู้จักเอาอีใบ
ไม่ไม่ผ่านการประชุมนะคะ
นี่
ที่เกินไปนะคะ
เมล้าน
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ยกยกโชว์หน่อยค่ะ ยกโชว์หน่อย เอายกตัวนะคะ เปลี่ยนรัดข้อด้วยนะคะ
ขายง่ายเออ
จับเบาๆนะคะ เดี๋ยวจะ
นี่ยายนางเพิ่นดีดีเด้
กำลังกำลังประดับนะคะกำลังประดับค่ะ
แม่ตายเรากับไป
เอ้ยเพิ่นรู้จักเอาอีใบ
คุณเพิ่นก็ห่อข้าวต้มนะคะ ที่นั่งเห็นอยู่พูนนะคะ
ตั้งบุญคุณมันต้องมีดอกฝ้ายแม่นอยู่ผู้เฒ่าลำไร
เพิ่นอันนั้นนะคะ
สิลืมไปหามาไว้เพิ่น
ทางคุณเพิ่นห่อข้าวต้มนะคะ ทางนี้ก็
มันเรียนไว้เมื่อรู้จักบ่มึง
ต้องใช้เข็มขัดอีกนะคะ
เฒ่า ไปทางหน้า
ใช้เข็มขัดรัดด้วยนะคะ
กูก็สิเฒ่ากว่ากูสิตายก่อน
กำลังทำอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จ
นั่นเมียไป
มันก็จะได้บุญ
ไม่ไม่ผ่านการประชุมนะคะ
นี่
ที่เกินไปนะคะ
เมล้าน
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ยกยกโชว์หน่อยค่ะ ยกโชว์หน่อย
ขายง่ายเออ
จับเบาๆนะคะ เดี๋ยวจะไม่ไม่ผ่านการประชุมนะคะ
นี่
ที่เกินไปนะคะ
เมล้าน
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ยกยกโชว์หน่อยค่ะ ยกโชว์หน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ไม่ไม่ผ่านการประชุมนะคะ
นี่
ที่เกินไปนะคะ
เมล้าน
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ยกยกโชว์หน่อยค่ะ ยกโชว์หน่อย ก็มีอยู่มาหลายคนนะคะ สามสี่เถ่า เถ่ากับว่าท่านในเถ่าคักดอกนะคะ
อืม
<laughs> พ่อเฮิมเฮิมนี่ละ
เอา
<laughs> พ่อเฮิมเฮิมนะเอายกตัวนะ เปลี่ยนรัดข้อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
ว่าสิให้เอาที่แรกพญาลานไปคัดที่แรกที่แรก
บายสีนะคะ บายสีบูชานะคะ
อืม
แรงสิตั้งบุญคุณเนาะค่ะ ภาษา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ นะคะความเหิม
อืม
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สวยปะจ้า
เขาเฮิมๆก็มี
สวยไหมคะ นี่นี่เอานี่ไป ตัดซ้ำนี่พร้อมกรีกซ้ำนั่นล่ะ เย็บ ขันหมากเบนนะคะหรือว่า
มันบ่ได้ตั้งแล้วมันก็สิใส่
บายสีนั่นเองนะคะ
นี่กล้วยใส่กันตัวเจ้าอะไร
สารว่าต่างบุญคุณนะคะ กำลังประดับประดานะคะ <laughs> แม่งแม่งมีกระตอมหน่วยตาสร้างแล้วล่ะ
นี่ยนะเพิ่นดีดี
กำลังกำลังประดับนะคะกำลังประดับค่ะ
แม่ตายเราก็ไป
โอ้ยเพิ่นฮู้จักว่าเอาอีใบ นี่ยนะเพิ่นดีดี
กำลังกำลังประดับนะคะกำลังประดับค่ะ
แม่ตายเราก็ไป
โอ้ยเพิ่นฮู้จักว่าเอาอีใบ นี่ยนะ